กราบนมัสการพระอาจารย์จิ๋วครับ
ครับสวัสดีโยม
ไม่ต้องแนะนำตนนะครับ ว่าใครเป็นใคร
ครับไม่ต้องแนะนำตน
ไม่ต้องแนะนำตนว่าใครเป็นใครนะครับ
ครับ
ผมจะมา คุยกับพระอาจารย์จิ๋วนะครับว่าการสร้างพระพุทธรูปการสร้างเจดีย์ การสร้างพระเครื่อง
ครับ
เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างไงนะครับ
โอเค
เดี๋ยวก่อนพระอาจารย์ครับคนโลกสวยยังไม่ต้องดูนะครับเลื่อนไปช่องอื่นเลย
ครับ
ใครดูแล้วด่านะครับหรือมีจิตอกุศลนะครับไม่ต้องบอกไว้ก่อนก็เลื่อนไปก่อนไปดูช่องที่ชอบก่อน
ดูช่องอื่นนะ
ครับผม พระอาจารย์ครับการสร้างพระเครื่องพระสงฆ์พระพุทธรูปเจดีย์เนี่ยเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนายังไงครับ
พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสถึงตัวแทนของพระองค์ไว้เนี่ยมีอยู่3อย่าง
ครับ
อย่างหนึ่งก็คือตัวแทนพระองค์คือพระพุทธรูป
ครับ
อย่างที่สองตัวแทนของพระองค์คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วอย่างที่สามก็คือญาติโยมพุทธบริษัทและพระภิกษุสามเณรที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรม
ครับ
แล้วในกรณีการสร้างพระพุทธอย่างองค์สมเด็จพระหลวงพ่อโตพุทธหลวงพ่อโตเนี่ย
ครับ
ท่านสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาก็หมายความว่า คนนั้นเมื่อจิตใจเสื่อมโทรมจากศาสนาแล้วได้เห็นพระยกตัวอย่างพระอย่างนี้นะ แล้วก็มีจิตศรัทธากลับคืน
ครับ
มานับถือพระพุทธศาสนาอีกและพระพุทธพระเครื่องอย่างนี้เนี่ย มีพุทธคุณ สามารถ เปลี่ยนแปลงดลบันดาลจิตใจอย่างยกตัวอย่างเช่น บุคคลที่มีจิตใจเหี้ยมโหดทารุณต่างๆอะไรนานาเนี่ย
ครับ
เมื่อมีพระองค์นี้อยู่ในตัวเองเมื่อมีพระองค์นี้ติดตัวอยู่ จิตใจก็จะได้งดงามจิตใจก็จะได้สะอาดจิตใจก็จะได้หมดจดแจ่มใส
ครับ
ทีนี้การสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาก็คือ ทำให้ศาสนาของเราเนี่ยยืดยาวนานยืนไป ในพระพุทธศาสนานี้ท่านกล่าวถึงพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ถึง 5,000 ปี
ครับ
5,000 ปีนั้นก็อยู่กระจัดกระจายไป บางทีก็ ช่วงหลังนี้พุทธศาสนาจะไปเข้มข้นที่ทางตะวันตก
ครับ
ทางภาคตะวันตกทางยุโรปทางนู้นนะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังสนใจพุทธศาสนาในเรื่องการปฏิบัติธรรม
ครับ
ทีนี้การปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ได้เกิดจิตศรัทธาเกิดจิตศรัทธาก็จากพลังต่างๆของคำสอนและพลังต่างๆของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
พระพุทธเมตตาหรือว่าเหรียญหลวงปู่โตเนี่ย ท่านกล่าวไว้ว่าเหรียญหลวงปู่โตนั้น เป็นเหรียญที่มีพุทธานุภาพถึงว่าป้องกันประเทศชาติด้วย แล้วก็ป้องกันประชาชนให้เกิดความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน
ครับ
แล้วก็ แนะนำญาติโยมพุทธบริษัททั้งหมดด้วยเนี่ยให้อยู่ในศีลในธรรมในพลังของพุทธเมตตา ของหลวงปู่โต
พระอาจารย์ครับอย่างกับพระอาจารย์สร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่เนี่ย
ครับ
จะเป็นการช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนายังไงสำหรับคนโลกสวยมันจะบอกว่าเปลืองไม่สร้างวัดสร้างโรงเรียน
เรื่อง นี่ก็มีญาติโยมมีพระเหมือนกันโอ้ หลวงพ่อจิ๋วไปสร้างพุทธเมตตาองค์ใหญ่เปลืองเงินเยอะเอาเงินเนี่ยไปซื้อเครื่องมือแพทย์ เอาเงินนี่ไปสร้างมหาวิทยาลัยอย่างนี้แล้วท่านมาสร้างพระพุทธเมตตามีอะไร
ครับ ครับ
การที่ทำพระพุทธรูปให้ปรากฏขึ้นในสายตาของมวลมนุษย์จิตของเขาจะไม่ลืมศาสนา เมื่อเขา
จิตของเขาจะไม่ลืมพระพุทธศาสนา
ไม่ลืมพระพุทธศาสนาแต่ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย
ครับ
แต่แล้วมองไปก็มองผ่านไปเฉยๆในที่สุดจิตของเขาก็จะห่างจากศาสนาเรื่อยๆ
ครับ
ดังนั้นที่หลวงพ่อจิ๋วตั้งใจสร้างพระพุทธเมตตาเนี่ย ทำเพื่อเป็นสมบัติของชาติในชาติเราที่เป็นศาสนาพุทธ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นสมบัติของศาสนาแล้วก็ทำสมบัติของพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ
เพราะหลวงปู่โตนั้นท่านเป็นสมเด็จที่มาจาก พระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจิ๋วตั้งใจจะทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ
ให้ยืนยงคงทนสืบต่อกันไปตราบนานแสนนานดังนั้นพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้จะเป็นเครื่องหมายของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย
อีกองค์หนึ่ง
อีกองค์หนึ่งแม้พระพุทธเจ้าแม้พระสงฆ์องค์เจ้าจะสูญหายพันจากโลกจากประเทศไทยไปแต่พระพุทธรูปองค์นี้ยังอยู่
นี่
แล้วคนก็จะได้สำนึกว่าอ๋อสมัยก่อนในยุคนี้เป็นพระพุทธรูปและพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง
อาจารย์ครับยกตัวอย่างในอินเดียเลยว่าในพุทธคยาหรือในนั้นไม่ใช่พุทธแต่มีพุทธศาสนาเป็นยังไงครับ
มาทั่วโลกในประเทศอินเดียของเรานั้น
ครับ
พุทธศาสนาได้สูญไปมากมายก่ายกอง
ครับ
แต่เนื่องจากชาวพุทธยังหลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมากรอบโลก
ครับ
ถามว่าพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ไหนที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ครับ ครับ
ทุกคนเดินมาดูในพระพุทธที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ครับ
เมื่อเข้าไปในเจดีย์ก็จะไปเห็นพระพุทธเมตตานั่งอยู่ที่นั่น
ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าเมตตานั้นเป็นเครื่องหล่อหลอมจิตของเราให้เอื้ออาทรต่อกันพระพุทธเมตตานั้นเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ทุกคนเนี่ยรักกันเมตตากันเมื่อทุกคนมีเมตตาตามพระพุทธเมตตาแล้วความสงบสุขในบ้านเมืองในชาติของเราก็จะเกิดมีขึ้น
ครับ
ดังนั้นเมื่อพระพุทธศาสนาสูญไปจากประเทศอินเดียเป็นเวลานานเวลานี้ พวก แกะเรื่องประวัติพุทธศาสนาก็ได้ย้อนกลับไปเป็นจำนวนมากเลยโยม TraiThep ครับ
ครับ ไปดูศาสนสถานที่สร้างไว้ในอดีต
ไปดูศาสนสถานที่สร้างไว้ในอดีตเช่นที่พุทธคยาก็ดี
ร่องรอย
ที่เมืองปาตลีบุตรก็ดีที่พาราณสีก็ดีที่กุสินาราก็ดี
ครับ
แล้วก็ที่ ปาตลีบุตรเมืองปาตลีบุตรก็ดีก็ไปเห็นซากสลักหักพังของพุทธรูปคนก็เลยเชื่อว่าพระพุทธศาสนามีจริง
ครับ
พุทธศาสนาเคยเจริญรุ่งเรืองที่นี่จริง
ครับ
แล้วเมื่อกำลังจะหมดไปจากอินเดียแล้วกำลังจะหมดไปจากประเทศต่างๆก็
ครับ
ฟื้นขึ้นมาอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้พุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองไป
ครับ ครับ
ในทิศทั้งสี่ประเทศทั้งทั่วโลก
ครับ
เวลานี้คนจากทั่วโลก หันไปกราบพระพุทธเมตตาที่ประเทศอินเดีย
ครับ
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจิ๋วในฐานะที่อยู่อินเดียนานมาก
ครับ
ในฐานะที่สร้างวัดป่าพุทธคยาที่อินเดีย แล้วก็เลย นำพุทธเมตตาจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานไว้ที่เมืองไทย
ครับ
ที่ม่อนกระทิงตอนนี้ก็ได้เขียนแบบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วบนม่อนที่จะสร้างพระพุทธเมตตาก็ได้จ้างสถาปนิกที่จะไปเจาะดินไปเทสดินว่าจะต้องใช้น้ำหนักต้องใช้เสาใช้ฐานเสายังไงบ้างทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ว่าอย่างมากก็ออกพรรษานี้ออกพรรษาที่จะถึงข้างหน้านี้ก็จะลงปักเสาเอก ที่จะสร้างเป็นพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ต่อไป
ใหญ่ขนาดไหนครับคนถึงแบบไปสร้างโรงพยาบาลดีกว่า
ใหญ่ขนาดไหนก็ ความเป็นจริงพระพุทธเมตตาองค์นี้หน้าตักก็59เมตร
ครับ
แล้วก็สูง99เมตร
ครับ
แล้วก็ข้างในฐานของพุทธเมตตานั้นข้างล่างก็เป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเกี่ยวกับพุทธศาสนา
ครับ
แล้วยกตัวอย่างเช่นมีเกจิรูปเกจิอาจารย์ทั้งหมด แล้วก็ชั้นที่สองเนี่ย จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
เสร็จแล้วก็โยมเขาก็มาทวงติงว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมควรจะอยู่ข้างล่าง เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิพิธภัณฑ์ควรจะอยู่ข้างบน
ครับ
ชั้นสอง แล้วในชั้นสามนั้นเป็นพระอุโบสถ
ครับ
ในใต้ฐานพระพุทธรูปเป็นพระอุโบสถ
ครับ
อยู่บนชั้นสาม
ครับ
เพราะฉะนั้นในชั้นสามเป็นพระอุโบสถ แล้วในชั้นสองเป็นพิพิธภัณฑ์และชั้นข้างล่างเป็น
ครับ ที่ปฏิบัติธรรม
ที่ปฏิบัติธรรมตอนแรกจะเอาพิพิธภัณฑ์ไว้ข้างล่างแล้วก็เขาตกลงอย่างนั้นเขียนแบบนั้นแล้วก็เลยย้อนกลับมาว่าข้างล่างเป็นที่ปฏิบัติธรรมชั้นสองก็
ครับ
เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็ชั้นสามก็เป็นพระอุโบสถ
ครับ ครับ
เป็นแบบนั้น ใช้งบเป็นจำนวนมากแต่ไม่รู้เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆคุณพยับน่าจะรู้เป็นงบประมาณเท่าไหร่
ครับ
หรือยังไม่ได้คิดงบประมาณออกมา
ครับ
เดี๋ยวงบประมาณออกมาแล้วก็จะแจ้งให้ญาติโยมทุกคนได้ทราบ
ครับ
ประมาณ100 กว่าล้าน
ครับ อ่ะ พระที่เห็นอยู่ในหีบนี้จะไปช่วยทางวัดยังไงครับพระอาจารย์
พระที่เห็นอยู่ในหีบนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ หลวงพ่อเนี่ยได้มา สามทาง
ครับ
ทางหนึ่งนั้น คุณพยับได้ทำทั้งหมดนี้มีทั้งหมด8ลัง
เจ็ด
อีก7ลัง
ครับ
มีอยู่7ลังทั้งหมดคุณพยับจะตั้งใจสร้างพระพุทธเมตตากับวิหารนี้
ครับ
แล้วทางที่สองก็ได้พระพุทธได้องค์สมเด็จหลวงปู่โตมาจากคุณกิติ
ครับ
กิติผู้ที่คุณนะผู้ที่
ครับผม
กิติ
ผู้กิติคุณ
ผู้กิติคุณ
โกกิติแล้วกัน
โกกิติที่เขารู้จากกันง่ายๆเนี่ยนั้นโกกิติก็ร่วมถวายหลวงพ่อแล้วจะเอาไปทำไปไว้ใน องค์วิหารนั้น
ครับ
เป็นแสนองค์
ครับ
แต่องค์พระพุทธเมตตาองค์เล็กๆที่โยมส่องเห็นนี่แหละ
ครับ
ที่โยมกำลังมองเห็นอยู่นี่แหละแสนองค์
ครับ
เสร็จแล้วก็ทางที่สามก็โยมที่มีจิตศรัทธาที่อยู่จากทิศทั้งสี่ร่วมด้วยช่วยกันซึ่ง ตามกำลังศรัทธา แล้วก็ช่วยกัน
ครับ
ช่าง ใช้งบประมาณ ตอนแรกก็ประมาณ500 ล้าน
ครับ
งบประมาณ500 ล้าน
ครับ
เสร็จแล้วก็เหล็กขึ้นราคาปูนขึ้นราคาอิฐขึ้นราคาอีกอาจจะขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
แล้วถึงจะสำเร็จหมดทุกประการ
เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่โยมอย่าช้านะเพราะหลวงพ่ออายุเยอะแล้ว อายุ72
<laughs>
ปีแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้เสร็จก่อนที่ตัวเอง ยังอยู่
ครับ อาจารย์ครับ การสร้างพระพุทธรูปใหญ่ๆโตๆมีประโยชน์ตรงไหนครับ
การสร้างพระพุทธรูปใหญ่ๆโตๆทำให้คนอยากมากราบมาไหว้
อิ่มเอิบใจเอิบ
อิ่มเอิบใจมีศรัทธาเลื่อมใส เสร็จแล้ว มีคน ว่าหลวงพ่อว่า ทำไมไปสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไปล้อเลียนท่านเป็นรูปใหญ่เบื้องเทิงยังไง
ครับ
ทำไมไม่ทำเท่ากับองค์ตัวจริงก็พอแล้ว
ครับ
อาตมาเนี่ยล้อเลียนที่หลังมีพวกก่อนๆเนี่ยสร้างพระพุทธรูปองค์เล็กนิดเดียว
ครับ
ไปล้อเลียนท่านเล็กยังไงอ่ะ ก็ทำใหญ่ดีกว่า
ครับ
ใหญ่เนี่ยมีความสำคัญถึง3เรื่อง
ฟังไว้นะครับสำหรับคนจริงๆแล้วเรื่องการสร้างพระพุทธรูปใหญ่ๆโตๆนะครับเป็นคุณต่อประเทศชาติมโหฬาร
เป็นคุณต่อประเทศชาติมโหฬารเป็นสมบัติของชาติ
ทุกชาติด้วย ครับผม
แล้วคนที่อยู่ในโลกอื่นอยู่ประเทศอื่นทั้งหมดเมื่อมาถึงวังน้ำเขียวแล้วถ้าไม่ได้มาไหว้พระพุทธเมตตาองค์นี้ถือว่ายังไม่ถึงเมืองไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นโยมที่มาจากทิศทั้งสี่มาจากต่างประเทศทั้งหมดได้มากราบมาไหว้ไปนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เขาแกะจากหินที่อัฟกานิสถานแต่ถูกทำลายไปแล้ว
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้มีเศรษฐีมาสร้างเป็นตัวแทน สร้างเสร็จแล้วด้วย องค์เท่าเดิมว่างั้นนางงามเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นญาติโยมการสร้างพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นสมบัติของชาติญาติโยมมองเห็นแต่ไกลก็ได้ยกมือไหว้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับแค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ก็อิ่มแล้วแค่นี้ก็ได้แล้วคนผ่านวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่แล้วคนมากราบวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคน
ครับ ครับ
แค่นี้ก็ถือว่าได้เยอะแล้ว แล้วคนเมื่อมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจแล้วก็เท่ากับมีสมบัติของชาวพุทธมหาศาลอยู่ในครอบครัวเขา
นี่นะครับ ความตั้งใจของพระอาจารย์จิ๋วนะครับว่าการสร้างพระพุทธรูปการสร้างพระเครื่องเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างไรนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ